แค่เตาะหน่อยหนึ่งก็เสียงดังกรอบกรอบแล้ว
เติมน้ำมัน
ฮะ
เติมน้ำมัน
อ่ะ อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะห้าสิบล้านดวงใจ ชมเอา <laughs> ชมวิธีการทำขนมดอกจอกนะคะ ทอดดอกจอกค่ะ ทำกินค่ะทำกิน ไม่ได้ทำขายค่ะ ดูพร้อมกันทีละหกสิบหก ห้าสิบ เอาวะวันนี้เอาสัก อย่างน้อยห้าพัน ไฟอ่อนอยู่นะคะรอไฟรอไฟก่อน รอไฟเติมไฟเราเติมไฟเข้าไปเราใช้เตาถ่านนะคะ สวัสดีค่ะพรพอพรนักร้อง ทอดดอกจอกค่ะ อันนี้มันไม่ขยับเนาะ เราก็ไม่ดูไม่ไม่โอ้เพื่อนมาตั้งเยอะเรามาดูหน้าจอนี้ เม้นมันไม่ขยับพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ กาซาสวัสดีค่ะพิชนาชนาก็สวัสดีค่ะกาซา กาซากับดอกจอกหน้าทานค่ะคุณนานครก็น้องกาซาสวัสดีครับตีร้องกับหัวใจกอดๆนะคะ กาซากับพี่นั่นสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะยายุพินยายุพินก็หัวใจกอดๆมานะคะยายุพินก็หัวใจกอดๆมาค่ะขอบคุณนะคะ ยายุพินก็สวัสดีค่ะเจ๊ตุม คุณนานครสวัสดีค่ะยายุพินกาซาก็เลิฟเก้าค่ะขอบคุณนะคะ ยายุพินก็อยากกินร้อนๆมาเลยค่ะยายุพิน นั่งเครื่องบินด่วนมาเลย <laughs> ยังทันอยู่ยังทันอยู่ <laughs> ยังทอดได้ครึ่งทางเพิ่งจะครึ่งทางเอง <laughs> ทอดร้อนๆมาเลยค่ะยายุพิน บินด่วนมาเลยครึ่งทาง เดี๋ยวอีกตั้งครึ่งหม้อยังไม่เสร็จง่ายหรอก ทำน้อยเดียวมันก็ได้เยอะเนาะ เซลองกับยายุพินสวัสดีค่ะคุณธนากรสวัสดีครับเซลอง ยายุพินน้องกาซ่าสวัสดีค่ะยายุพินก็สวัสดีค่ะทุกคนทุกบ้านนะคะ ยายุพินก็สวัสดีค่ะคุณนานครนานครก็ให้น้ำมาสองแก้วนะคะ ยายุพินก็เซลองสวัสดีค่ะเซลองก็หัวใจกอดๆมานะคะพอนักร้องสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะ พอนักร้องก็ป้าชนะพอนักร้องก็พี่นาน เซลองก็น้องพวน ไปน้องพานสวัสดีค่ะ พรกับยายุพินสวัสดีครับพรกับสวัสดีค่ะกาซ่า พรก็ ตุ๊กตามานะคะยายุพินก็ค้ำค้ำมานะคะขอบคุณนะคะ พรก็ขนมขนมน่ากินค่ะขนมดอกจอกมาค่ะมาคนละแผ่นคนละแผ่นเลยครับพี่น้อง อร่อยอร่อยกรอบกรอบ เอาใส่น้ำไหมนั่นน่ะ น้ำปูนใสกรอบ พรก็ตุ๊กตาไวไฟมานะคะหัวใจกอดกอดนะคะขอบคุณนะคะ ได้ จะได้กระด้งหนึ่งแล้วพี่น้อง ทอด ทอดครึ่งหม้อจะได้กระด้งแล้วได้หนึ่งกระด้งแล้ว ทำเยอะนะเนี่ยมา ใครมายังทันอยู่เด้อ ทำเยอะอยู่ ทำเยอะอยู่นะคะมามาค่ะอร่อยอร่อยค่ะได้หนึ่งกระด้งแล้วค่ะ โอ้ยอ่อนแล้วกระด้งค่อย นะหนึ่งกระด้งแล้วพี่น้อง ดอกจอกดอกจอกดอกจอก ขอบคุณนะคะ วันนี้เจ๊ตุ่มขึ้นรอบสามแล้ว <laughs> วันนี้มีมีเมนูมี มีคอนเทนต์ทำขึ้นสามรอบแล้วค่ะพี่น้อง